เรียนคุณครูประจำวิชา วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่อง กรณีศึกษาร้านขนมปังสังขยา จัดทำโดย หนึ่ง นายธนภัทร เมืองโคตร สอง นางสาวนิภาพร ภูจอมขำ สาม นางสาวประภัสสร ภูธร สี่ นางสาวภัทรสุดา ใจช่วง และห้า นางสาวอาภาสิริ เมืองโคตรค่ะ หนึ่ง ปัจจัยแห่งความสำเร็จของป้าเสริมสุขมีอะไรบ้าง ปรับปรุงภาพลักษณ์ใหม่ให้ดีกว่าเดิม ได้แก่ การตกแต่งร้านให้ทันสมัย สะอาดตา และหรูหรา
สอง ให้ความสำคัญกับการพัฒนาสินค้าและควบคุมคุณภาพ ได้แก่ การปรับปรุงรายการอาหารเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มเบเกอรี่และเครื่องดื่ม การพัฒนาสินค้าใหม่จะใช้วิธีไปทดลองชิมที่ร้านอื่น ๆ ที่มีชื่อเสียงแล้วนำมาปรับปรุงรสชาติ และราคาให้เหมาะสมกับร้าน มีการคัดเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพอย่างเข้มงวด ไม่ใส่สารกันบูดในอาหาร อาหารที่จำหน่ายต้องผลิตใหม่ ๆ สด ๆ อยู่เสมอ สาม เน้นที่คุณภาพไม่เน้นปริมาณ เพื่อต้องการให้ลูกค้ารู้สึกว่าต้องมากินให้ถึงที่ ถึงจะคุ้มค่าและให้ความรู้สึกประทับใจกับลูกค้าได้ดีกว่า สี่ ทำแบบค่อยเป็นค่อยไปเพื่อให้มีความมั่นคงจะได้ไม่มีปัญหา
ห้า การบริหารบุคลากร โดยมีการบริหารแบบครอบครัว เน้นให้ทุกคนมีความซื่อสัตย์ รักความสะอาด ให้บริการลูกค้าด้วยความจริงใจ และสนุกกับงานที่ทำ หก เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด เพราะนอกจากร้านป้าเสริมสุขจะคงความอร่อยและคุณภาพการผลิตไว้ได้แล้ว คือสามารถสร้างตราสินค้าให้อยู่ในใจของผู้บริโภคได้สำเร็จ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ